สัญญาณของการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเริ่มชัดเจนขึ้น ถึงแม้จะเป็นการเลือกตั้งกันในแบบ New Normal จุดหมายปลายทางแล้วต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจและนโยบายที่มีความน่าเชื่อถือต่อนักลงทุนและการบริหารประเทศ
การเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ ทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันได้อะไรครับมันได้หมุน การที่ รัฐบาลปัจจุบันเนี้ย ส่งสัญญาณหรือกำหนดวันเลือกตั้งมาชัดเจนแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่า นอกจากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ยังให้เห็นว่าเอ๊ะเราจะต้องขับเคลื่อนการเมืองเพราะว่ามันหยุดชะงักงานมานานละอย่างเงี้ย
มุมมองของนักวิชาการมองว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นมีพัฒนาการเข้าสู่ยุคที่สี่ที่ตัวแทนผู้นำระดับชาติและท้องถิ่นหลอมรวมกันและผนวกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวประชาชนไร้การชักจูงให้หลงเชื่อได้ง่ายกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งและเห็นด้วยกับช่วงจังหวะเวลาที่ส่งสัญญาณมา
ในยุคที่สี่เนี่ยมันเป็นยุคที่ดีนะ ที่ประชาชนเนี่ยเริ่มเห็น ประโยชน์ของการไปเลือกตั้ง แล้วเห็นถึงว่านักการเมืองท้องถิ่นกับนักการเมืองระดับชาติเนี่ยมันมีความเชื่อมเชื่อมโยงกัน ถ้าเลือกนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้แล้วเขาจะได้นโยบายอะไรกลับเข้าตอบแทนแต่อย่างไรก็ตามนะครับข้อจำกัดของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยถ้าหาก ความคิดผมนะถ้าหากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยการเดินทางแน่นอนครับคนในท้องถิ่นจะไปทำงานในหัวเมืองใหญ่ๆดังนั้นการไปมาหาสู่เนี่ยในการเลือกตั้งเนี่ยผมว่าจะมีข้อจำกัดการตื่นตัวทางการเมืองมีแน่นอนนะครับ
แม้ก่อนหน้านี้การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นจะห่างหายไปนานแต่การเตรียมความพร้อมของกกต.ประจำจังหวัดได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและการดำเนินการก็จะเป็นไปตาม สาม ขั้นตอนหลักของกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นตามบทเฉพาะกาลมาตรา หนึ่งสี่สอง
ได้ เตรียมการสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับนะครับ
ครับ ครับ
มาตั้งแต่ต้นแล้วครับก็คือ มีความพร้อมตามลำดับขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งครม.ได้มีความเห็นชอบมาแล้วเนี่ยการประสานงานก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องครับ
การเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นกระบวนการประชาธิปไตยฐานรากโดยให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการกำหนดผู้บริหารท้องถิ่นจึงเป็นความคาดหวังของประชาชนและเป็นที่น่ายินดีที่การเลือกตั้งนั้นได้เกิดขึ้น
หนูก็อยากจะให้เลือกคนที่ดีอะค่ะเข้าไปเพื่อแบบว่าไปพัฒนาจังหวัดพัฒนาท้องถิ่นให้มีความ มีความสุขมากขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ
ก็จะได้มีความเปลี่ยนแปลงมั่งอะไรแบบนี้ มันก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างครับว่าเออเขามีนโยบายอะไรมั่งเลยไหมคนใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็ไปแล้วฮะต้องรักษาสิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราไม่รักษาสิทธิ์มันก็ลำบาก ใช่
ไม่เพียงแต่การชะงักงันในนโยบายทางการเมืองที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันไทยยังติดปัญหาโควิดระบาด และนี่จะเป็นโอกาสอันดีของประเทศ ที่รัฐบาลได้ส่งสัญญาณการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น ที่จะได้ถึงสองอย่าง ทั้งนโยบายการเมืองใหม่ๆ และกระบวนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ที่นักลงทุนจะเกิดความเชื่อมั่น ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคกลางรายงาน